สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะมารีวิวขนมนะคะ ที่แบบว่านานมากๆอะตั้งแต่พอเด็กๆแล้วแหละ ตอนนี้พออายุ25แล้วใช่ไหม ก็นานกว่านั้นอีกอะ ไดโนพาร์คชอบมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อย่าเพิ่งหาความสมบูรณ์แบบนะคะ คือหางก็มีแค่นี้ มันอาจจะแตกไปนะคะ น่ารักเนาะ มาค่ะ มาตัวที่2นี่ ซึ่งชอบไดโนเสาร์มากเลยนะ คือชอบมากตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ ไม่เคยจำชื่ออะไรมันได้เลยสักตัว สักตัวจำไม่ได้เลย ได้แต่แบบว่าเอาตุ๊กตาของพวกมันอะโมเดลไปชอบจัดแต่งอะไรไว้ในห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ ดูพิพิธภัณฑ์ไปสวนต่างๆที่เขามีถ่ายรูปคู่กับไดโนเสาร์ คืออีเนี่ยชอบ แต่ถามว่าจำชื่อของแต่ละตัวได้ไหม <laughs> ไม่จ้ะ ทั้งหมดในถุงขนมนะคะ ก็จะมีอยู่3ลายเท่านั้นนะคะ ก็จะมี ไอ้คอยาว ไอ้คอยาวตัวนี้1นะคะ1ตัว แล้วก็ตัวนี้ ชื่ออะไร ทีเล็กหรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ รวมเป็น3ตัวนะฮะ ในห่อ อร่อยน่ารักด้วย นะ ไปหาซื้อกินกันนะฮะ บ๊ายบาย